สวัสดีครับผมผมสุริยะสุวรรณครับผม ผมดีผมสิมีไม่เรื่องแบ่งปันให้พี่น้องได้ฟังครับ มันเป็นจังซี่ครับ ลูกสาวผมครับเป็นคนถ่ายยาก ถ่ายแข็ง แต่ละอาทิตย์หนึ่งค่อยถ่ายทีหนึ่งครับ บ้านนี้ ผมกับอุกอังเห็นได้สิหายาใส่ให้ลูกสาวผมกินมันจึงสิดีเพิ่นก็แนะนำให้ผมว่าเอาหมักไหม้มาให้กินเอาหมักนั่นหมักนี่ผมก็มาให้กินแล้วมันยังคือเก่าครับผม ว่านี่มีคนมาแนะนำให้ผมว่ามีสินค้าตัวหนึ่งว่า ชื่อว่าไฟโตวียังไฟโตวียังง้อบ้านนี้ มันสิฮ้อนหรือไฟวะน้อบ้านนี้ผมก็เลย ผมก็เลยไปไปให้เขาเอามาให้มาลองเบิ่งครับ บามบามให้ลูกสาวผมลองแล้วที่แรกก็ให้บ่กล้าให้กินหลายกินลองเบิ่งจักหน่อย เห็นผลครับรู้สึกว่าดีขึ้น ลูกผมถ่ายออกง่ายครับ จากเคยท้องผูกไห้ห้องชาวบ้านข้างห้องเขาก็ เจ้าลูกสาวเจ้าเป็นหยังเขาก็มาถามเมื่อห้องสู้ห้องก็มาถามว่าเป็นหยังลูกสาวคือไห้แท้ว่าซั่นมันถ่ายบ่ออกผมว่าจังซี่นะ ผมก็เมื่อปัญญากัน แต่ละเทื่อเนี่ยครับว่าซื้อซะผมไปซื้อที่สวนให้ลูกนี่ผมเฮ็ดแตบาปลูกที่สวนตูดนิดหน่อยครับ มามาเป็นเทื่อละกำ ว่าอย่าว่าเป็นกำครับเพราะเป็นถุงเอามาไว้เพื่อมันนะครับ สวนแล้วสวนอีกสวนแล้วสวนอีกมันจนย่านที่สวนตูดนิดหน่อยครับ จากผมสิจังใด ก็เลยได้ตัวนี้แหละครับว่าครับเพิ่นไฟโตวี่ครับ ผมก็เลยประทับใจครับลูกสาวผมเนี่ยกินแล้วเห็นผลเห็นดีตัวนี้คืออีหยังครับคือดีทองลำไส้ครับ ล้างลำไส้เฮาคนเฮาครับ สามารถเนี่ยครับถ่ายของเสียของเสียแล้วก็พวกคราบน้ำน้ำมันที่เนื้อสัตว์เนื้อหยังเฮากินทุกมื้อทุกวันนะครับ ตัวนี้ดีเลยครับผมอยากแนะนำให้พ่อแม่น้องรู้จักได้ฟังแล้วก็ได้ยินกันว่านี่ มันดีเลยครับผมเคยพอตัวนี้ครับ ผมอยากแนะนำให้เลยครับว่าผมการันตีเลยดีอีหลี ของ ไฟโตวี่ของ successmore ครับผม ครับครับพี่น้องสนใจอยากลองตัวตัวเอง ผมอยากให้ลองเบิ่งให้ตัวเองลองตัวเองว่ามันดีทำจังใดมันดีหรือบ่ ว่าผมตัวบ่ลองมือครับ ถ้าสนใจครับติดต่อได้ครับตามเบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับ